เงินคือทรัพย์สินทางเศรษฐกิจที่คนใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้าบริการ หรือใช้ในการชำระหนี้สินกันภายในสังคม เงินเป็นทรัพย์สินที่มีสภาพคล่องสูง สามารถหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ และทำให้ระบบเศรษฐกิจในสังคมใดสังคมหนึ่ง หรือประเทศใดประเทศหนึ่ง มีการเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ในทางกลับกัน เงินอาจเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญ ที่ทำให้ระบบเศรษฐกิจของสังคมใดสังคมหนึ่ง หรือประเทศใดประเทศหนึ่งเกิดความอ่อนแอ และอาจล่มสลายในทางเศรษฐกิจได้ เปรียบดังร่างกายคนที่ต้องการเลือดหมุนเวียน เพื่อพัฒนาร่างกายให้แข็งแรง ถ้าเลือดดี การหมุนเวียนของเลือดดี ร่างกายของคนเราก็จะพัฒนาเติบโตได้อย่างมั่นคง และแข็งแรง แต่ถ้าเลือดมีปัญหา การหมุนเวียนเลือดมีปัญหา ร่างกายของคนเราก็จะมีปัญหา เมื่อกล่าวถึงประเทศลาว เงินกีบก็เปรียบดังเลือดที่ทำหน้าที่หมุนเวียนหล่อเลี้ยงระบบเศรษฐกิจลาว หล่อเลี้ยงประชาชนลาว แต่เลือดหรือเงินกีบลาวกำลังมีปัญหาขาดเสถียรภาพ คุณภาพหรือมูลค่าของเงินกีบตกต่ำ ปริมาณเงินกีบที่หมุนเวียนในระบบขาดประสิทธิภาพ กำลังนำพาเศรษฐกิจลาวก้าวเข้าสู่วิกฤต นับตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา เงินกีบลาวเมื่อเทียบกับเงินบาทไทย อ้างอิงตามอัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารพงสวรรค์ เงินกีบลาวอ่อนค่าลงแล้ว เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ธนาคารพงสวรรค์ขายเงินบาทไทยออกอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสามสี่ กีบต่อ หนึ่ง บาท เงินกีบอ่อนค่ากำลังสร้างผลกระทบอย่างรุนแรงให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ในประเทศลาว เงินเดือนขั้นต่ำ หนึ่งล้านสามแสน กีบต่อเดือน หรือประมาณ สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ที่รัฐบาลลาวปรับขึ้นให้แรงงานในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา ก็ไม่ได้สอดคล้องกับค่าครองชีพในปัจจุบัน ที่อัตราเงินเฟ้อลาวได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว เงินกีบอ่อนค่ากำลังสร้างแรงกดดันให้กับประชาชนในประเทศลาวอย่างหนัก เพราะรายรับที่ประชาชนหามาได้ในแต่ละเดือน จากที่มีมูลค่าน้อยอยู่แล้ว มูลค่าก็ยิ่งตกต่ำลงไปอีก พูดได้ว่าถ้าครอบครัวใดมีฐานะยากจน อยากกินเนื้อวัวหนึ่งกิโล หัวหน้าครอบครัวนั้นก็จะต้องทำงานหาเงินอย่างน้อย สาม วัน คนในครอบครัวจึงจะได้กินเนื้อวัวหนึ่งกิโล เพราะเนื้อวัวหนึ่งกิโลในประเทศลาว มีราคาประมาณ หนึ่งแสน กว่ากีบ ในขณะที่ค่าแรงขั้นต่ำลาว ตกแค่วันละ สี่หมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม กีบ ธนาคารพัฒนาเอเชีย หรือธนาคาร เอ ดี บี รายงานว่าปัญหาเงินกีบอ่อนค่า อัตราเงินเฟ้อสูง จะทำให้ประชาชนลาว โดยเฉพาะประชาชนผู้มีรายได้น้อย ต้องเผชิญกับความมั่นคงทางด้านเสบียงอาหาร จากปัญหาที่กล่าวมา ไม่ว่าจะเป็นเงินกีบอ่อนค่า อัตราเงินเฟ้อสูง เงินเดือนที่ได้รายรับในแต่ละเดือนไม่พอกับรายจ่าย เหล่านี้ล้วนเป็นปัญหาที่กำลังสร้างผลกระทบให้กับเศรษฐกิจสังคมลาวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และผลกระทบเหล่านี้ก็กำลังเกิดขึ้นให้เห็นในสังคมลาวปัจจุบัน เช่น ปัญหาลักขโมย จี้ชิงทรัพย์ และปัญหาอาชญากรรมต่างๆ ที่นับวันยิ่งเพิ่มสูงขึ้น ส่วนแรงงานคนลาวรุ่นใหม่ ปัจจุบันพูดได้ว่า คนลาวรุ่นใหม่เริ่มหมดความหวังกับการทำมาหากินอยู่ภายในประเทศ หลายคนเริ่มหาทางออกให้ตัวเอง ด้วยการหนีออกไปต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทยที่เป็นดินแดนที่คนลาวจำนวนมากเข้าไปหากิน และส่งเงินไปเลี้ยงครอบครัวที่อาศัยอยู่ในประเทศลาว จนมีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งการที่คนลาวรุ่นใหม่หนีออกไปต่างประเทศเป็นจำนวนมาก เพราะได้รับผลกระทบจากเงินกีบอ่อนค่า อัตราเงินเฟ้อสูง ปัญหานี้ก็ได้ส่งผลกระทบทำให้อุตสาหกรรมการผลิตภายในประเทศลาว เกิดปัญหาขาดแคลนแรงงาน นายอุเดช สุวรรณวงศ์ ประธานสภาการค้าและอุตสาหกรรมแห่งชาติลาว กล่าวในที่ประชุมนักธุรกิจลาวที่จัดขึ้น ในเดือนมีนาปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาว่า ปัญหาเงินกีบอ่อนค่า เงินตราต่างประเทศขาดแคลน และอัตราเงินเฟ้อสูง กำลังส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการผลิต เช่นสินค้าที่ผลิตได้ มีราคาสูงขึ้น ค่าขนส่งสูงขึ้น เพราะต้นทุนการผลิตสูงขึ้น นอกจากนี้ ปัญหาเงินกีบอ่อนค่า อัตราเงินเฟ้อสูง ยังได้ส่งผลกระทบต่อแรงงานในภาคอุตสาหกรรม ปัจจุบันพบว่าโรงงานหลายแห่งในประเทศลาวกำลังเผชิญกับปัญหาขาดแคลนแรงงาน เพราะแรงงานลาวจำนวนมากต่างพากันเดินทางไปหางานทำในต่างประเทศ เพราะได้ค่าตอบแทนสูงกว่าการทำงานอยู่ภายในประเทศ จากปัญหานี้ทำให้ผู้ประกอบการหลายแห่ง โดยเฉพาะผู้ประกอบการในภาคกสิกรรม ต้องหยุดการผลิตเพราะขาดแคลนแรงงาน ส่วนโรงงานอุตสาหกรรมไม่สามารถเพิ่มกำลังการผลิตได้ ต่อกับปัญหาเงินกีบอ่อนค่าในระยะที่ผ่านมา รัฐบาลลาวได้พยายามใช้หลายมาตรการเพื่อแก้ไขปัญหาเงินกีบ แต่ดูเหมือนว่ามาตรการต่างๆที่รัฐบาลลาวนำมาใช้จะยังแก้ไขไม่ถูกจุด เพราะเงินกีบลาวยังอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง และไม่รู้ว่าเงินกีบจะอ่อนค่าลงไปถึงจุดไหน ทุกการอ่อนค่าของเงินกีบคือปัญหาปากท้องของประชาชนลาว ที่จะต้องต่อสู้กับค่าครองชีพที่ไม่สมดุลกับรายรับ ซึ่งนั่นหมายความว่าประชาชนลาว โดยเฉพาะประชาชนผู้มีรายได้น้อย อาจจะต้องเผชิญกับปัญหาความมั่นคงทางด้านเสบียงอาหาร เหมือนกับธนาคารพัฒนาเอเชียรายงาน